จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มสาวมัธยมวัยเจริญพันธุ์ต้องมาติดเกาะร้างและช่วยกันเอาชีวิตรอด สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Blue Lagoon The Awakening เรื่องราวของกลุ่มนักเรียนมัธยม ที่ออกไปทัศนศึกษาและเผลอพลัดหลงกับโรงเรียนทำให้พวกเขาไปติดอยู่บนเกาะร้าง ต้องช่วยกันเอาชีวิตรอดท่ามกลางความลำบาก ความรักและฮอร์โมนของวัยรุ่นก็ออกดอกออกผล และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับเอมม่าและดีนสองหนุ่มสาวที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยสุงสิงกันสักเท่าไหร่ และดูเหมือนว่าพอเอมม่ามาถึงโรงเรียนวันนี้ สตีเฟนก็จะทักเอมม่าเขาเป็นหนุ่มหล่อนักกีฬา ลิซซี่เพื่อนสนิทของเอมม่าก็เลยบอกว่าจัดมาสักทีสิกูหมั่นเคี้ยว หลังจากนั้นวันนี้คุณครูก็ประกาศว่าพรุ่งนี้พวกเราจะไปทัศนศึกษากันรถออกตอน7โมงเช้าใครมาสายครูก็ไม่รอนะมึงไปกันเอง หลังจากจบคาบเรียนสาวๆก็มานั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหาร เพื่อนของเอมม่าก็สังเกตดีนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ บางก็ว่าเขาถูกไล่ออกมาจากโรงเรียนเก่า และดูเหมือนจะชอบทำตัวเป็นเด็กมีปัญหา เช้าวันต่อมาแม่ของเอมม่าและพ่อของดีนก็มาส่ง และไม่นานหลังจากที่พวกเขาขึ้นรถกรุ๊ปทัวร์ของนักเรียนก็มาถึงที่โรงแรม อาจารย์ก็บอกว่ากิจกรรมจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ส่วนคืนนี้นั้นอยากทำอะไรก็ตามสบาย พักผ่อนให้เต็มที่ขี้ให้เต็มโถ สาวๆไม่รอช้าเราไปเปลี่ยนชุดบิกินี่ ลงไปเล่นน้ำอย่างกับละลวยเล่นคลื่น ส่วนพ่อหนุ่มดีนของเรานั้นก็แปลกแยกอีกตามเคย ไม่สนใจที่จะหาเพื่อนใหม่ตอนมัธยมปลายแบบนี้ วันต่อมาพวกนักเรียนก็เริ่มทำกิจกรรมค่ายอาสา ปรับปรุงสถานที่กันอย่างขมักเขม้นแต่พอตกดึกคืนนั้นอีเพื่อนของเอมมาก็มาบอกว่าเธอไปเจอหนุ่มๆชาวท้องถิ่นมาชวนพวกเธอให้ไปปาร์ตี้บนเรือ และดูเหมือนว่าหนุ่มนักกีฬาสตีเฟนก็จะไปด้วย เอมมาก็ทนแรงตื้อของอีเพื่อนไม่ไหว สุดท้ายก็ตอบตกลงแล้วก็ไปขึ้นเรือ และดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มดีนก็จะมาขึ้นเรือดีเหมือนกัน แต่ขณะที่กำลังปาร์ตี้ก็ยังสนุกสนานอยู่กลางทะเล เอมมาก็จะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ เพื่อนกูเองนั่นแหละที่เอาอีหนุ่มสตีเฟนไปแดกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นตำรวจน้ำก็มาขอตรวจค้นเรือ ตำรวจเอาเรือมากระแทกเรือของพวกเขา จนเอมม่านั้นเกิดพลาดตกน้ำไอ้หนุ่มดีนเห็นเข้าพอดีก็รีบโดดลงไปช่วย เขาพาเธอว่ายไปขึ้นเรือชูชีพด้านหลัง แล้วไอ้หนุ่มดีนก็ตัดสินใจตัดเชือกเพราะเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีปัญหา เดี๋ยวกูจะถูกย้ายโรงเรียนอีก สุดท้ายเรือปาร์ตี้และเรือตำรวจก็จากไป ทิ้งสองหนุ่มสาวและเรือยางไว้ที่กลางทะเล แต่ที่ซวยไปกว่านั้นก็คือมีพายุฝนลูกใหญ่ซัดกระหน่ำเข้ามาพร้อมกับคลื่นยักษ์ลูกโตซัดเรือยางของพวกเขาลอยไปไหนก็ไม่รู้เช้าวันต่อมาโทษฐานที่พวกนักเรียนนั้นหนีไปเที่ยวทำให้คุณครูนั้นยกเลิกกิจกรรมและจะนำตัวนักเรียนนั้นกลับไปที่โรงเรียน แต่อีเพื่อนก็มาบอกว่าเอมม่านั้นยังไม่กลับมาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าป่านนี้เธอไปอยู่ไหนปกติเธอไม่ใช่คนแบบนี้ ทางด้านไอ้หนุ่มดีนและเอมม่าก็ตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองลอยอยู่กลางทะเล มีเพียงไม้พายอันเล็กๆ ตอนนั้นเอมม่าก็เห็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งลอยอยู่กลางทะเล ทางคู่จึงตัดสินใจที่จะพายไปที่นั่น ทางด้านอาจารย์ตอนนี้ก็ไม่อยู่เฉย เรียกตำรวจมาเพื่อจะแจ้งความว่าเอมม่านั้นหายไป ทางด้านหนุ่มดีและเอมม่าตอนนี้ก็บึดจำบึดจนมาถึงที่เกาะแห่งนั้น และดูเหมือนที่เกาะแห่งนี้ก็จะมีแมลงเยอะซะด้วยน้องเอมม่าไม่ชอบ อีกทั้งตอนนี้พ่อของดีนและพ่อแม่ของเอมม่าก็ดูเหมือนจะรู้แล้วว่าลูกๆของพวกเขานั้นหายไป เป็นเดือดเป็นร้อนก็หาจองตั๋วเครื่องบิน เพื่อจะบินไปตามหาลูกๆของพวกเขา เอมมากับดีนก็เดินลึกเข้าไปในป่า และดูเหมือนทั้งคู่ก็จะไปเจอกับน้ำตกและลากูนสีฟ้าสุดสวย ดีนก็บอกว่าเขาอยากจะว่ายแต่เอมมาก็บอกกูไม่ลง สุดท้ายพวกเขาก็ช่วยกันเดินหาโรงแรมต่อไปในเกาะ แต่เดินจนมาถึงอีกฟากก็เป็นหน้าผาไม่มีวี่แววของสิ่งปลูกสร้างและสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะเดินกลับไป ไปเจอถ้ำแห่งหนึ่งกะว่าคืนนี้จะนอนในถ้ำแต่พอจุดไฟดูอวิหาแบทแมนบินออกมาเต็มเลยทำให้ทั้งคู่นั้นถอดใจที่จะนอนในถ้ำไปซะสนิท สุดท้ายทั้งคู่ก็เดินกลับมาถึงที่ชายหาด แต่ก็พบว่าเรือยางของพวกเขานั้นหายไป เหลือเพียงแต่เสื้อชูชีพหนึ่งตัว และโชคยังดีที่เย็นวันนั้น เอมม่านั้นยังมีของกินนั้นพกติดตัวทำให้ทั้งคู่นั้นพอที่จะประทังความหิวออกไปได้อีกหนึ่งมื้อเช้าวันต่อมาดีนตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าเอมม่ากำลังเขียน SOS อยู่บนริมชายหาด เอมม่าก็บอกว่าเราต้องการน้ำจืดเพิ่มนะดีน แต่ดีนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวกูไปว่ายน้ำเล่นก่อน ทางด้านพ่อและแม่ของดีนและเอมม่าก็มาถึงที่โรงแรมแล้ว และกำลังเม้งใส่อาจารย์ประจำชั้นอย่างหนักที่ทำให้ลูกๆของพวกเขานั้นหายไป ต่อมาทางด้านน้องเอมม่าก็เดินไปตักน้ำในน้ำตกที่อยู่กลางป่า จากนั้นทั้งคู่ก็มาช่วยกันสร้างเพลิงที่พัก และดูเหมือนว่าน้องเอมม่าจะโดนไม้บาดมือ บักดีนก็ดูแลเธอแล้วก็มานั่งพักคุยกัน ทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกันแบบที่ไม่เคยคุยกันมาก่อน วันต่อมาดีนและเอมม่าก็ต้องหาผลไม้ตามชายหาดกิน พวกเขาไปเจอมะพร้าวไปเจอกล้วยก็แบ่งกันกิน และดูเหมือนว่าตอนนี้น้องเอมม่าก็เริ่มรำคาญกางเกงยีนขายาวของเธอแล้วแล้วก็มาตัดออกเผยให้เห็นต้นขาอ่อนจนบักดีนนั้นแอบมอง หลังจากนั้นก็ผ่านมาเกือบ10 วันที่ทั้งคู่นั้นติดอยู่บนเกาะ วันนั้นเองขณะที่น้องเอมม่าไปอาบน้ำที่น้ำตก บักดีนก็เดินตามไปถามว่าพอจะมีครีมกันแดดไหมดูเหมือนว่าเธอก็จะเขินอายแล้วก็รีบไล่ให้บักดีนไป ทางด้านหน่วยค้นหาดีนและเอมม่าตอนนี้ก็ดูเหมือนเรื่องราวการหายไปของทั้งคู่จะกลายเป็นข่าวใหญ่ แต่ดูเหมือนจะพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอตัวสองหนุ่มสาว ทางด้านดีนและเอมม่าวันนั้นก็ไปเจอกับกระดูกชาวเกาะที่มาติดจนตาย เอมม่าก็เกิดอาการตื่นกลัวว่าเธอจะต้องติดอยู่ที่นี่ แต่ดีนก็พยายามปลอบเธอว่าไม่ต้องห่วงต้องมีคนมาช่วยเธอแน่ๆยิ่งไปกว่านั้นตอนนั้นดีนก็ได้จูจุบเพื่อปลอบใจเธอ และดูเหมือนคืนนั้นทั้งคู่ก็จะคั้นกะทิชาวเกาะกันไปหนึ่งถ้วยเช้าวันต่อมาเอมม่าตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าดีนนั้นหายไป เธอก็ตะโกนเรียกหาเขา สุดท้ายก็ไปเจอดีนอยู่ที่กลางป่ากำลังขุดหลุมเพื่อจัดการกับศพที่พวกเขาเจอ เธอก็โกรธเขาที่ปล่อยให้เธอนั้นนอนอยู่คนเดียว และตอนนั้นอีสาวซุ่มซ่ามเอมม่าก็เกิดอุบัติเหตุกับเธออีกแล้ว ดีนก็พยายามเอาสมุนไพรมาแปะแผลให้กับเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็ลงไปวารีบำบัดดีนก็เปิดใจว่าก่อนที่เขาจะย้ายมาที่นี่ เขาได้เจอประสบการณ์เลวร้าย เขาขับรถและทำให้เพื่อนคนหนึ่งของเขาต้องตายจากไป เอมม่าก็พยายามปลอบดีนว่าทั้งหมดนั้นเป็นอุบัติเหตุ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป1 เดือน ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางการจะหยุดการค้นหาเด็กๆทั้งสองคน แต่พ่อและแม่ของเอมม่าและดีนก็ยังไม่ยอมแพ้ พยายามออกไปตามเมืองเพื่อแจกใบปลิว ว่ามีใครเห็นลูกๆของพวกเขาไหม แต่ดูเหมือนสุดท้ายพวกเธอก็ต้องยอม แม่ของเอมม่าก็ตัดสินใจกลับไปที่บ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลูกๆของพวกเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ และกำลังหรรษาดี๊ด๊าอย่างกับคู่แต่งงานใหม่กันอยู่บนเกาะวันนั้นน้องเอมม่าก็ถามดีนว่าครั้งแรกของเธอนั้นเกิดขึ้นกับใคร ไอ้ดีนก็บอกว่ารุ่นพี่ แต่เอมม่าก็บอกว่าครั้งแรกของเธอนั้นก็คือดีน หลายวันต่อมาขณะที่ทั้งคู่กำลังใช้ชีวิตกันตามปกติ อยู่ดีๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องบิน ดีนพยายามวิ่ง4คูณร้อยกลับไปหยิบพลุที่อยู่ในกระเป๋า แต่ดูเหมือนเขาก็จะหาพลุปืนส่งสัญญาณไม่เจอ วันต่อมาอุปสรรคก็ยังถาโถมเข้ามาไม่จำกัด ได้ยินเสียงคำรามมาจากในป่า เอมม่าก็บอกว่ามันเป็นแค่เสียงลม แต่ดีนก็ไม่เชื่อแบบนี้มันเสียงเสือชัดๆ ในที่สุดเขาก็ได้เจอกับต้นเหตุของเสียงนั่นก็คือเสือดำตัวนี้ ดีนพยายามวิ่งล่อมันให้ไกลจากเอมม่า สุดท้ายเขาก็สามารถปลิดชีพเสือดำตัวนี้ลงได้ ถึงแม้ว่าการฆ่าสัตว์ตัวนี้มันจะสะเทือนใจเขา แต่เขาก็ทำไปเพื่อปกป้องผู้หญิงที่เขารัก จากนั้นก็ดูเหมือนชีวิตของทุกคนก็จะผ่านไป พ่อแม่และเพื่อนๆของเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติ พวกเขาคงคิดว่าสองคนนั้นได้ตายไปแล้ว ไม่คิดว่าทั้งคู่นั้นจะอยู่อาศัยบนเกาะร้างแห่งนี้ หลายวันต่อมาขณะที่ทั้งคู่นั้นนอนพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ พวกเขาก็ได้เจอกับตัวการที่ขโมยปืนพลุไป นั่นก็คือเจ้าจ๋อตัวนี้ ตอนนี้พวกเขานั้นติดเกาะมามากกว่า 1 ปีแล้ว และดูเหมือนเอมม่าก็จะถอดใจ เธอตัดสินใจยิงพลุใส่ลิง ระบายความเครียดแล้วก็โดนไอดีนด่าแทนที่จะเก็บไว้ใช้ ต่อมาเอมม่าก็รู้สึกผิดแล้วก็ไปขอโทษดีน แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้พูดปรับความเข้าใจกัน ตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงของเฮลิคอปเตอร์ ทั้งคู่รีบวิ่งไปที่ชายหาดและสุดท้ายก็ได้ยิงปืนพลุดอกสุดท้าย และแล้วตอนนี้พวกเขาก็ได้รอดออกจากเกาะร้าง บินกลับมาที่อเมริกา และได้เจอกับกองทัพนักข่าวและครอบครัวของพวกเขา หลังจากที่ทั้งคู่กลับถึงที่บ้าน ต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายกันกลับไปบ้าน แต่ดูเหมือนว่าคืนนั้นดีนจะอดคิดถึงเอมม่าไม่ได้ จนต้องมาปีนหน้าต่างหน้าบ้านของเธอ ตอนนั้นดีนพยายามจะจูบเอมม่าแต่ดูเหมือนเธอก็จะเบือนหน้าหนี ดูเหมือนว่าดีนจะเริ่มเข้าใจ ว่าเรื่องราวของเราบนเกาะนั้นน่าจะจบไปแล้ว วันต่อมาพ่อแม่ของเอมม่าก็จัดงานปาร์ตี้ต้อนรับเธอกลับมา ก็มีเหล่าเพื่อนๆของเธอนั้นมางานจำนวนมาก ดูเหมือนว่าตอนนี้เอมม่าก็จะกลายเป็นสาวฮอตผิดกับหนุ่มดีนที่ได้แต่แอบมองเธออยู่ห่างๆ สุดท้ายก็ได้มีการจัดงาน prom ขึ้น ตอนแรกดีนก็ไม่อยากจะไปร่วมงาน แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจ และได้ไปรอเจอเอมม่าอยู่ที่ท่ามกลางสายฝน สุดท้ายเอมม่าก็ทนเสียงเรียกร้องของหัวใจเธอไม่ไหว และได้กลับไปอยู่ในอ้อมอกของหนุ่มดีนอีกครั้ง และหนังเรื่อง Blue Lagoon The Awakening ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังติดเกาะร้าง เรียกว่าเป็นพล็อตยอดนิยมที่ชวนฝัน หากเพื่อนๆได้ติดเกาะร้างกับสาวในฝันหรือหนุ่มหล่อ เพื่อนๆเลยอยากจะออกมาจากเกาะร้างนั้นไหมสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Blue Lagoon The Awakening ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2012 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด